สวัสดีครับ สวัสดี พี่เพื่อนๆชาว YouTube ในคลิปนี้ก็จะมาพูดถึงเรื่องรถร่วมนะครับ เรื่องรถ นี่เราทำงานลักษณะนี้นี่ คือ ไม่ต้องไปสนใจนะครับ อย่างรถเขาจะถอยมากดดันเราหรือว่า เขาจะลงมามองเรา ดูเราทำอย่างนี้ บางทีเขาอาจจะลงมาศึกษาจากเราก็ได้ หรือเขาจะเก่งหรืออะไรก็แล้วแต่นะ ถ้ารู้ว่าเขาเป็นนะเราถามเขาเลยครับ ว่าทำแบบนี้มันดีไหมมันเร็วไหมมันถูกต้องไหม แต่ว่าเขาถอยมานี่กดดันเรานี่เราไม่ต้องไปสนใจนะครับ รถดั้มก็เป็นแบบนี้แหละรถ เพราะว่าเขาก็ไม่รู้ บางคนเขาไม่รู้ว่าวิธีการทำงานของรถแมคโครนี่ มันต้องเร็วต้องช้าขนาดไหนต้องเอาละเอียดแบบไหนอะไรยังไงเขาไม่รู้นะ เขาก็จะเอาดินอย่างเดียวนั่นแหละ เขาจะทำเที่ยวของเขาครับ ก็คืองานแบบนี้มันเป็นงาน ขั้นตอน การเก็บงานแล้วนะครับ ถ้าเราทำไม่ผ่าน มันก็ได้ทำใหม่ ถ้าเราทำไม่ผ่าน เขาไม่โทษ10 ล้อนะครับ ว่าถอยกดดันอะไรยังไงเราจะไปพูดยังไงมันก็ฟังไม่ขึ้นนะ เขาว่าเราอย่างเดียวเลยนะ เขาไม่ได้ว่า10 ล้อนะ เหยียบ พอ10 ล้อเขาได้เที่ยวเยอะเขาก็ได้ตังค์เยอะ เขาไม่ได้ทำรายวันเหมือนเรานะครับ10 ล้อรถ แล้วก็รถร่วม พวกรถร่วมนะครับ6 ล้อที่มาวิ่งร่วมบริษัทนี้ก็ เขาต้องการเที่ยวครับ ได้เที่ยวเยอะเขาก็ได้ตังค์เยอะ เขาก็จะกดดันเรา ยิ่งถ้าเรามาใหม่นะ ยิ่งกดเลยแหละครับ ยิ่งกดดันเรา เราก็รีบตักให้เขา เรากลัวเขาว่า เราไม่ได้เที่ยวเขาก็จะมาว่า แต่สำหรับผม ไม่กลัวครับ ถ้ามาว่าก็ให้ขับเองเลย ไม่ต้องไปสนใจหรอก ทำแบบไหนมันจะเร็วท่านจะได้เที่ยว แล้วงานมันต้องออกมาดีด้วย ก็คือฝ่ายเทคอนกรีตก็ให้เขาเทได้นะ ไม่ใช่ว่า ตักเอาแต่เที่ยวแต่เที่ยว ไม่ปรับไม่ลูบไม่อะไรให้เขาเลย ไม่เรียบให้เขานะ ทำคอนกรีตเขาก็ทำยากนะครับ ก็จะโดนฝั่งคอนกรีต ด่ามาอีก ฝั่งรถดั้มก็ไม่ได้เที่ยว ฝั่งคอนกรีต ก็ไม่เรียบ อะไรประมาณนี้ เราต้อง แบบว่ายังไงล่ะ ทำงานให้มันเรียบร้อยนะครับ ไม่ใช่ว่าจะไป ฟังรถดั้มอย่างเดียวไม่ได้นะ ก็เขาทำเที่ยว นี่เราก็ต้องวัดไปด้วยนะว่ามันได้หรือยัง ระดับมัน ถึงน็อตนี่ครับนะ เดี๋ยวไปลูบเรียบมามันก็ได้แล้ว ทำใกล้เคียงไว้ แล้วก็ลูบครับ แล้วรถบดก็จะลงไปบดอีกอยู่รอบนึง รถฉีดน้ำเอาน้ำมา ใส่อีก ก็จะยุบลง ก็เกือบได้แล้วแหละ แล้วคนก็จะมาปรับอีกรอบนึงครับ ใครขโมยรถเรามาเนี่ย เหมือนกันเลยนะ ไปได้ไหม จะไม่ได้นะ ได้ไหม อย่าให้สีแมคโครถลอกนะ นี่มันไม่ได้เราก็ต้องพยายามย่ำลงนะครับ ย่ำลงเพราะว่ามันตักไม่ได้แล้วมันเหลือน้อย เขี่ยกลับไปกลับมาก็ตบตบลงมันก็ ลงแล้ว ก็ได้นะครับ ใกล้เคียงนะ รถดั้มเขาจะถอยมาก็ปล่อยให้เขาถอยมานะครับ ถ้าถอยมาไกลเกิน มาใกล้เราเกินเราก็บีบแตรไล่ออกไป ถ้าเขาไม่ออกก็ลงไปบอก ถ้าไม่บอกก็มือแม็คโครนี่แหละดันออกไปเลย สำหรับผมนะ แต่อย่าไปทำนะครับ เดี๋ยวมันจะทะเลาะกัน ลงไปบอกเขาแหละ ดีที่สุดอะ แต่ ผมคือผมไม่สนใจไง มาว่าผม ผมก็พร้อมที่จะเถียง ใกล้เคียงครับ เที่ยงแล้วครับ ได้เวลา รับประทานอาหารแล้ว พื้น แผ่นพื้น ฝากไว้หน่อยนะครับ สำหรับรถหกล้อที่มาวิ่งร่วม ก็อย่ากดดันกันจนเกินไป พอเขาพร้อมที่จะตักเขาก็จะเรียกเองครับ ไม่ใช่ว่า กดดันเขา อย่างผมกดดันได้ผมก็ไม่ตักให้นะ เพราะว่าผมก็ทำตาม ที่ผมทำมันแหละ ไม่ได้สนใจใครครับ คลิปนี้ขออนุญาตจบคลิปไว้เพียงนี้ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ